สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้ พี่กู๊ดพามาเที่ยวที่วัดมหาธาตุก็ยังอยู่ในจังหวัดพิจิตรอยู่ล่ะค่ะ วัดมหาธาตุเป็นโบราณสถานที่กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนให้เป็นโบราณสถานเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ค่ะ ประกอบไปด้วยพระธาตุเจดีย์เป็นเจดีย์ทรงลังกานะคะ ภายในบรรจุ พระเครื่องต่างๆนะคะ ด้านหน้าของพระเจดีย์เป็นที่ตั้งของวิหารเก้าห้องค่ะ ด้านหลังเป็นพระอุโบสถนะคะ ปัจจุบันเหลือแต่ฐานอิฐสูงค่ะ พบสิ่งก่อสร้างทั้งสองยุคเลยนะคะ คือในสมัยอยุธยา และก็สมัยสุโขทัยค่ะ วัดมหาธาตุตั้งอยู่ในอุทยานเมืองเก่าพิจิตรนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีค่ะ เนื่องจากเป็นสวนรุกขชาติกาญจนกุมาร เพื่อนๆจำคำว่ากาญจนกุมารได้ไหมคะ ก็คือชื่อของ เอ่อ พระเจ้านะคะ กาญจนกุมาร ผู้ครองนครชัยบวรนะคะ ที่เป็นคนสร้างเมืองพิจิตรขึ้นมานี่แหละค่ะ ในบริเวณนี้นะคะ นอกจากจะมีสวนรุกขชาติกาญจนกุมารแล้วนะคะ ก็ยังมีคูเมืองค่ะ แล้วก็มีศาลหลักเมืองนะคะ แล้วก็มีพ่อปู่ค่ะ แล้วมีถ้ำชาละวันนะคะ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวที่ใกล้เคียงนะคะ ก็ได้แก่เมืองเก่าพิจิตรค่ะ วัดท่าหลวง วัดโพประทับช้าง วัดพระพุทธเกศมงคล เหมืองแร่ทองคำ แล้วก็วัดบางคลาน แล้วก็รวมถึงบึงสีไฟด้วยค่ะ วัดมหาธาตุเมืองพิจิตรนะคะ สร้างขึ้นในสมัยสุโขทัย และมีการใช้งานต่อเนื่องจนถึงสมัยอยุธยาค่ะ ปัจจุบันเป็นโบราณสถานร้างนะคะ ก่อด้วยอิฐนะคะ ตั้งอยู่กึ่งกลางเมืองพิจิตรเก่าค่ะ ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำน่านเก่าค่ะ ชาวบ้านเรียกว่าแม่น้ำเมืองเก่าแม่น้ำพิจิตรค่ะ สันนิษฐานว่าเป็นวัดที่สร้างคู่กับเมืองพิจิตรมาค่ะ โบราณวัตถุชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่งที่พบจากที่นี่นะคะ ก็คือพระสุพรรณบัตรค่ะ จารึกอักษรขอมโบราณนะคะ ปรากฏชื่อเมืองสะหลวงนะคะ ซึ่งตรงกับศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงหลักที่หนึ่งที่สันนิษฐานว่าคือเมืองพิจิตรเก่านั่นเองค่ะ พระสุพรรณบัตรหมายถึงอะไรคะ พระสุพรรณบัตรก็คือลานทองเป็นแผ่นทองคำกว้าง สี่จุดห้า เซนติเมตรนะคะ ยาว สิบสี่จุดสอง เซนติเมตร เอ่อ ข้อความที่ปรากฏนั้นเป็นประกาศพระบรมราชโองการ เลื่อนพระสมณศักดิ์ เอ่อ พระภิกษุรูปหนึ่งของวัดมหาธาตุค่ะ โบราณวัตถุอื่นๆที่พบ โดยกรมศิลปากรนะคะ ก็ได้แก่ พระบุเงินบุทองนะคะ ใบตำแย ใบมะยม พระแก้วสีต่างๆค่ะ พระแผง พระบูชาขนาดต่างๆ เทวรูปประจำทิศโลหะนะคะ ซึ่งทำให้สันนิษฐานได้ว่ามีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยและอยุธยาค่ะ ปัจจุบันวัดมหาธาตุเป็นโบราณสถานร้างนะคะ อยู่ในอุทยานเมืองเก่าพิจิตรค่ะ ซึ่งนอกจากจะมีโบราณสถานและปูชนียสถานต่างๆแล้วนะคะ ภายในเขตอุทยานยังมีความร่มรื่นเนื่องจากเป็นสวนรุกขชาติกาญจนกุมารค่ะ คลิปนี้พี่กุ๊ดก็หวังว่าพี่ๆเพื่อนๆคงได้รับความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเมืองพิจิตรไปบ้างไม่มากก็น้อยพอสังเขปนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปต่างๆในแบบกู๊ดๆและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย